มันเข้ามันเข้าแบบจริงจังอะเข้าแบบโหดอะเออไปกันต่อดูมาตอนนี้820ล้คูณหเเ้าไปก้อนโตอีกแล้วก้อนโตอีกแล้วโอ้โหสงสัยเบีดร้อยมาดีว่า4920คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ,ะ,จะมาสวัสดีฮะทุกคนวันนี้จะมาเล่นบีกินี่จากค่ายพ G นะจ๊ะเออเกบิกินี่นะ เบ็ดแรกเบ็ดหนึ่งล้างเกลือไปก่อนนะทุกคนนะสิบไม้สิบหมุนนะจ๊ะเออจะเป็นยังไงมาดูลุ้นๆจัดปุยจัดไปสิบมาให้สิบหมุนล้างเกลือฮะมาพอให้เปิดบอดีเปิดมาสวยโอ้โหดูคูณเข้าไปฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดดูมันคูนมันคูณมันแตกทีมันแตกหนักนะบิกินี่ทุกคนจะบอกไว้เลยบิกินี่ถ้ามันแตกทีมันแตกหนักมันแตกเน้นมันแตกจริงแตกกลางนะ ไปกันต่อพี่ชายไหลๆกันไปฮะมาเบ็ดสิบไปสิบไหมสิบหมุนฮะเออค่อยๆไลเ่เบ็ดไปหน่อยค่อยๆไลเ่เบ็ดไปหน่อยขยับเบ็ดขึ้นไปอ่ะมาตอนนี้สามสิบแปดฮะไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชายเฮียงไงดีจิโก้ขอเน้นๆมาเปลาให้มาเปลาให้มาเข้าให,าให,าให้เป็นยังไง240อิอิ่มหนำสำราญแต่อย่างนี้ก็สบายใจฮะ ปกันต่อพี่ชายไปกันต่ออย่ารอชา้ามาเบ็ด30ไปเลยสัก10บไม้10หมุนหเออสักส0ไม้10หมุนเบ็ด30มีตรงไหมเปิดปิดเทอร์โบช่วยได้นะทุกคนนะเปิดปิดเทอร์โบสูตรนี้อิ่มหนำบอกเลยรู้เรื่องรู้เรื่องมาเบ็ด30ไม่เข้าขอ,อนี้ย่าลดเบ็ดมานะจ๊ะเออปัดทีละ10ไม้10หมุนนะทุกคนนะทนนะเทคนิคง่ายๆฮะ ปั่นทีละสิบไม้สิบหมุนนะนี่มาดอกนี้สามสิบหกอุ้ยเต็มคอรอเต็มแข้งดูก็ต่อยแล้วฮะร้อยเจ็ดสิบหกบอแล้วถ้ามันเข้ามันเข้าหนักมันเข้าดีเออเกมนี้มันเข้าหนักมันเข้าดีหดูใหม่แล้วก้อนโต,ตองสี่ก็เป็นเลยทีเดียวเชียวตองสี่ก็เปเลยทีเดียวเชียวแล้วไปกันต่ออย่ารอจ้าฮะเออเป็นยี่สงมาดีต่ออีก10ไม้10หมุบบนเปิดปิดเทบโบช่วยได้มาตรงนี้16 ไปกันต่อหลายไปหลายปุยฮะหลายไปหลายปุยหน่อยอยังไงมับกให้สาสองของแท้ของแท้มาเบ3สามอีกสักสิทีเบทสามสิบอีกสักสิทีนะมาพอให้ดอกนี้หกเอ้ยเต็มข้อร้อนเต็มแข้ง4ี8แล้วคนะูณสิบสอห้้าพันหกร้อยมันจะบ้าจะบอเออไมอ่สามสิบนะ ไปกันต่ออย่ารอช้าฮะโอ้โหมันเน้นจริงว่ะเมื่อกี้จองเมื่อกี้มันเน้นจริงมันเน้นจังว่ะมาขอดูอีกสักสิบไม้สิบหมุนเออถ้ามันเข้าดีก็ขอดูอีกสักสิบไม้สิบหมุนเคมาตอนนี้หกว่าไงขอแบบเต็มข้อรอบแบบเต็มแผงมีมั้งไหมมายี่สี่มีเต็มข้อลอดเต็มแผงไหมยังไงดีจิโกโอ้โหเป็ดห้าสิบไปเลยจัดไปสิบไม้สิบหมุนเหมือนเดิมตามสูตรตามสเต็ป เออไปกันต่ออย่ารอช้าคิวมาตดี๋นี้สิยังไงโอ้โหไม่ต่อมาขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยเออมาสิบมันจะบ้าจะบอเบ็ห้าสิบนิ่งสนิทเลยปะโทเอ้ยมาเปลี่ยนเบ็ดดีกว่าเบ็ดร้อยเป็นเลยเบ็ดร้อยเป็เลยเออ ตูมเดียวเน้นเน้น่อเลยเกมน,นี้ <ๆ S 2> นี่ไงนี่ไงพูเดยียวไม่ทางการกรรมตอนนี้2960น้อิอิ่มน้ำสำรานเต็มคอรอเต็มแข้งอีกแล้วเต็มคอรอเต็มแข้งเช่นเดิรูโอ้โหโอ้โหสองบันสองสี่สิบเฮอ,อถ้ามันเข้ามันเข้าดีนะมันเข้าดีมันเข้าหนักนะทุกคนนะบิกินนี่ฮนะเออถ้ามันเข้าดีมันเข้าหนักฮนะถ้ามันเข้ามันเข้าแบบจริงจังอนะ เขาแบบโหดอ่ะเออไปกันต่อดูมาตรวนี้820แล้วคูณหเขาไปก้อนตออีกแล้วก่อนต่ออีกแล้วโอ้โหสงสัยเบ็ดร้อยมาดีว่ะ4920นะทําะเบ็ดร้อยมาดีว่าพี่เออเกมนี้เกมนี้เบ็ดร้อยมาดีนะพี่นะาลองดูมากเข้าให้440แล้วคูณด้วย10ต่องหโอเคมา20 โอ้โหพี่ชายเลิกสิครับรอไลค์ได้ส0 0 0มเออยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะครับสํำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมไหนอยากให้เล่นสูตรไหนคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะจ๊ะโอโ้วันนี้ไปก่อนฮนะสวัสดีครับ